ทำสัญญาจะซื้อจะขายต้องมีวันนัดหมายโอนกรรมสิทธิ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะไซก็จะมาเล่านะถึงเหตุการณ์นะที่ลูกค้านะที่ซื้อโครงการหมู่บ้านจัดสรรได้ทักเข้ามาถามทางเพจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะช่วงนี้ เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายนะคะว่าเอ๊ะเข้ามาดูคลิปของคุณทรายบ่อยๆ แล้วก็เลยทราบว่านะสัญญาจะซื้อจะขายนี้นะคะจะมีแบบมาตรฐานที่ทางราชการกำหนดไว้ แล้วทีนี้นะคะก็กลับไปดูสัญญาของตัวเองค่ะ ที่ได้ทำการเซ็นไว้นะกับโครงการที่กำลังจะซื้อ พบว่าค่าปรับนะก็ไม่มีระบุไว้ วันโอนกรรมสิทธิ์ก็ไม่มีระบุไว้ เอกสารแนบท้ายหลาย ๆ อย่างที่จำเป็นที่เป็นมาตรฐานก็ไม่มีเลย ตรงนี้นะไซอยากที่จะมาเล่าแล้วก็เรียนให้โครงการทุกท่านนะทราบว่าตรงนี้นะเป็นความเสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะตัดเนื้อหานะในส่วนที่คุ้มครองผู้บริโภคออก โดยเฉพาะในเรื่องของค่าปรับนะแล้วก็กำหนดวันโอนกรรมสิทธิ์อ่าลูกค้านะเดี๋ยวนี้นะเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายแล้วถึงเวลาแล้วนะที่โครงการของทุกๆท่านจะต้องปรับมาตรฐานนะในการให้บริการและการดูแลลูกค้านะคะให้ถูกต้องตามข้อกฎหมายต่างๆนะของการจัดสรรที่ดินอ่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเรานะเข้าสู่กระบวนการที่จะเข้าเงื่อนไขต้องขออนุญาตจัดสรรที่ดิน เราจะต้องใช้นะสัญญาตามแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางกำหนด ก็คือแบบกอไก่และแบบขอไข่ ก็คือสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเปล่า แล้วก็สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งในเนื้อหาสัญญานี้นะคะก็จะมีเอกสารที่จะต้องแนบท้ายนะคะหรือว่าเอกสารผนวกนะสำคัญหลายอย่างเลยนะนะคะต้องแนบให้เป็นมาตรฐานชัดเจน ดังนั้นเรานะนำกลับไปปรับใช้นะคะแล้วก็สร้างมาตรฐานให้กับแบรนด์ของทุกๆ โครงการของทุกท่านกันเถอะค่ะสำหรับวันนี้นะไซก็ต้องขอขอบพระคุณนะสำหรับลูกค้านะที่ถามเข้ามาทางเพจนะบอกเลยนะว่าค่อนข้างเยอะมากเลย อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไซด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไซต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ